สิ่งที่เราพูดเปลี่ยนสถานการณ์ได้
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ 8 ธันวาคม อำนาจของลิ้น มาระโกบทที่ 11 ข้อ 23 เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า ถ้าใครสั่งภูเขานี้ว่า จงลอยลงทะเลไป และใจไม่สงสัย แต่เชื่อว่าจะเป็นไปตามที่สั่งนั้น ก็จะเป็นไปตามนั้นจริงๆ อ่านเพิ่มเติม มาระโก บทที่ 11 ข้อ 22 ถึง 26
องค์พระผู้เป็นเจ้าใช้คำว่าพูดถึง4ครั้ง เฉพาะในข้อพระคัมภีร์ตอนนี้เท่านั้น เป็นจุดเริ่มต้นที่ว่า เราจะมีในสิ่งที่เราพูดออกไป จุดนี้อาจจะเป็นคุณหรือเป็นโทษกับเราก็ได้ เราสามารถมีในสิ่งที่เราพูด ซึ่งทำให้เราเปลี่ยนสถานการณ์ได้ หรือเราพูดในสิ่งที่เรามีซึ่งทำให้เราตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์นั้น ในพระธรรมปฐมกาลได้ถูกบันทึกไว้เป็นจำนวน 11 ครั้งว่า พระเจ้าตรัสทำให้สิ่งต่างๆดำรงอยู่ เมื่อพระเจ้าทรงสร้างสวรรค์และโลก พระองค์ตรัสให้สิ่งนั้นเป็นขึ้นมา โดยความเชื่อ เราจึงเข้าใจว่า พระเจ้าได้ทรงสร้างจักรวาล ด้วยพระดำรัสของพระองค์ดังนั้นสิ่งที่มองเห็นจึงเป็นสิ่งที่เกิดจากสิ่งที่ไม่ปรากฏให้เห็น ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 11 ข้อ 3 พระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งโดยการตรัสของพระองค์ รวมถึงตัวเราด้วย จักรวาลนี้ถูกสร้างขึ้นและถูกทำให้ดำรงอยู่ด้วยกัน ก็โดยการตรัสของพระองค์คำพูดเป็นกุญแจปลดปล่อยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า เมื่อคำพูดนั้นสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันกับพระวจนะของพระเจ้า ฤทธานุภาพของพระองค์จะถูกปลดปล่อยออกมา แต่ถ้าเราเห็นชอบกับมารซาตาน และพูดถ้อยคำที่เป็นความสงสัย เราได้ปลดปล่อยอำนาจของมารซาตานออกมา ความตายและชีวิตอยู่ในอำนาจของลิ้นและผู้ที่รักมันก็จะกินผลของมัน ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 18 ข้อ 21 ถ้อยคำอะไรที่ออกมาจากปากของเรา คุณกำลังพูดในสิ่งที่คุณมี หรือคุณกำลังพูดในสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าคุณเรียนรู้เกี่ยวกับฤทธิ์อำนาจของการกล่าวพระวจนะของพระเจ้าด้วยความเชื่อ คุณสามารถเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ วันนี้ให้เราอธิษฐานแบบเดียวกับที่ดาวิดอธิษฐานว่า ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงตั้งยามเฝ้าปากของข้าพระองค์ ขอทรงเฝ้าระวังประตูริมฝีปากของข้าพระองค์ ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมสดุดีบทที่ 141 ข้อ 3
ความตายและชีวิตอยู่ในอำนาจของลิ้น และผู้ที่รักมันก็จะกินผลของมัน
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกระมัดระวังสิ่งที่พูด และตระหนักในอำนาจของลิ้น เพื่อลูกจะพูดแต่สิ่งที่เป็นพระพรที่พระเจ้าสัญญาไว้กับลูก และสิ่งนั้นจะเกิดผลเป็นจริง ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน